เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่วงก่อนเที่ยง หลวงพ่อต้อยวราสโภ
หลวงพ่อต้อยพระเกจิอาจารย์ชื่อดังวัดหนองรี
หรือที่เรียกขานกันด้วยความเคารพว่าพระอาจารย์ต้อยพระเกจิดัง
จังหวัดชลบุรี เมตตานั่งปก เสกวัตถุมงคล
ได้เมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสก
พระขุนแผนพลายแก้วมหาเศรษฐี
พระขุนแผนพลายแก้วมหาเศรษฐีรุ่นแรกที่คัมภีร์นิวจัดสร้าง ณ มณฑลพิธีวัดหนองรี จังหวัดชลบุรี กล่าวสำหรับพระครูประจักษ์อโมมคุณ หรือหลวงพ่อต้อยวราสโภ หรือที่เรียกขานกันด้วยความเคารพว่าพระอาจารย์ต้อย เจ้าคณะตำบลหนองรีรูปแรกในรอบร้อยปี เจ้าวาดวัดหนองรี อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี พระเกจิอาจารย์นักพัฒนาแห่งเมืองชลบุรี ผู้เชี่ยวชาญด้านวิชาผูกดวงเสริมดวง ตามประวัติท่านธุดงค์ไปยังสถานที่ต่างๆ เพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์ และได้พบคณาจารย์ต่างๆหลายท่าน โดยได้เรียนวิชาต่างๆ ในเวทมนต์คาถา และมีวิชาในการผูกดวงเสริมดวง ขับไล่คุณไสยต่างๆ นอกจากนี้ท่านยังเป็นครูบาอาจารย์ของตลกไทยที่มีชื่อในด้านการร้องการแสดงการทำขวัญนาค จนเป็นที่ยอมรับของนักร้องนักแสดงตลกที่เข้ามาฝากตัวเป็นศิษย์จนถึงปัจจุบัน อาทิคณะเชิญยิ้ม
สังนังติโหตุเทวตาราคันตินาจะอาคิวาวิสังวาสัพพังละกมติเทวตังติตังสมาธิยติภควันโน เวปัสสิสปิยสัมมุนโหการังกโรติเอกโรอาปติวิจันโตกามโลโกปโตโหติเมตตายภิกเว เจโตวิมุตติยาอาเสวิตายภาวิตายพหุลีกตายยานิกตายวัตุกตายอนุติตายปริจิตายสุตมา รัตตายอิเมเอกาคสานิสังสาปาติกังคาติธรรมโวจภควาอาตมานาเตปิโคภควโตภาสิตังอภินันทุนติมะอาอุสิวังพมมาจิตตังวาปุปังวาคันตังวาราชกุมารโรวาราชกุมารีวาอปมเหสีวาเทวีวาราชาวา เศรษฐีวาสมโนวาพรามโนวาอิติวาปุริโสวาคานิเกโตวาคานิเกตาวาเอหิเอหิปูจิตาอาหังวันทามิสัพพทา นาอาอุสิวังพมาจิตตังวาปุปังวาคันตังวาราชกุมารโรวาราชกุมารีวาปมเหสีวาเทวีวาราชาวาเศรษฐีวาสมโนวา พรามโนวาอิติวาปุริโส วาปานิจโยวาปานิจวาเอหิเอหิภูจิตาอาหังวตามิตรคา มาอาอุสิวังภมาจิตังจิตมนุษย์หญิงชายทั้งหลายทั่วแผ่นดินมานิมามาอากาสาหิวิยิตเมตังมาลากูสุกุสุตตุอะมะเป็นตังตนะอะมะภูจิตาภูมิตัตตะบูชามหาราชาภวันตุเม นาอ่อนจะรับพรจากพนอนต่อตุโยต่อยอดดอกเสนหาการเสกำรามาโซยะเอนากูกยิงได้กูร้องไห้มหากูอากูอนิทังวัญญาวัโสตาวัญญามากุตระมโตสุโตโอมสิทธิสวาโหมสิทธิพุทธังชยะธัมมังชยะสังฆังชยะนะเมตตามกรุณาธิปราณีทายิเนยะเอมิอิติปิโสภควา นะโมพุทธายะอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนะพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิปิอิชยันโต โพธิยามูเลสกยานังนันดิวัจโนเฮวังทวังวิจโยโหหิจยตุชยมังคะเล อาปราชิตปาลังเกสีเสปะกวิโกคะเลอภิเสเกตปะพุทธานังอากปปโตปโมตติสุนักตังสุมังคลังสุปปะตังสุโหติตังสุขโนสุมหุโตจะสุเยทังพระมจริสปะทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปะทักขินังปะทักขินังมโนกัมมัง ปณิทิเตปะทักขินาปะทักขินานิกตวานรพันตเถปะทักขิเน สิทธิกิจจังสิทธิกาลิยกโตสิทธิลาโภนิรันตลังสิทธิกิจจังภวันตุเมสิทธิกิจจังสิทธิกาลิยกโตสิทธิลาโภนิรันตลังสิทธิกิจจังภวันตุเม ลำดับต่อจากนี้ยังมีพระฤาษีที่ไพรที่ได้บำเพ็ญพจน์อยู่ตามเทือกเขาและถ้ำไม่กำหนดตั้งแต่พระฤาษีบรมโกศฤาษีนาลอดฤาษีนารายณ์ฤาษีปรยโกฏฤาษีโพธิสัตว์ฤาษีตาวัวฤาษีตาไฟฤาษีจตุทิพยเนตรเกตกองมุตจัตตบุตรจัตตบงทั่วกระทั่งฤาษีที่ลาภที่ลอดยอดตำรับและเพชรรูกันดินยาสดและไก่สอน ข้าพระเจ้าขออัญเชิญท่านทั้งร้อยแปดพระองค์ผู้ทรงศีลสังวรทั้งหมดที่ทรงพจน์พรหมจรรย์อาศัยอยู่ทุกถิ่นสถานป่าหิมพานต์เขาไกรลาสัตตบงกฎข้าพระเจ้าขออัญเชิญท่านทั้งหมดจงลงมาประสิทธิ์ประสาทพระพรชัยเป็นครูบาอาจารย์ทั้งหลายให้แก่คัมภีร์นิวที่ได้ ทำการพุทธาภิเษกเทวาภิเษกขอให้เจริญณบัดนี้เถิดลำดับต่อจากนี้ข้าอาพระเจ้าจะขออัญเชิญ องค์เทพฤาษีที่แก่ชรามาไม่ไหวมาไม่ทันต่อเหตุการณ์ข้าอาพระเจ้าขอให้ท่านใช้ในการปฏิหารอิทธิฤทธิ์สำรวมจิตหย่อหย่อนหนทางเพื่อที่จะได้มาให้ทันเวลาเมื่อมาพร้อมกันแล้วก็ขออำนวยอวยพรให้ข้าอาพระเจ้าพร้อมด้วยคัมภีร์นิวพร้อมด้วยศิษยานุศิษย์ จงเกิดอิทธิฤทธิ์ความขลังความศักดิ์สิทธิ์เป็นเมตตาแก่ปวงมนุษย์ทั้งหลายขออัญเชิญ เทวาทั้งหลายขออัญเชิญบรมครูทั้งร้อยแปดพระองค์ลงมาประสิทธิ์ประสาทพระพรชัยณบัดนี้เถิด พุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังข้าพเจ้าขออาราธนาครูบาอาจารย์ทั้งหลายจงมาประสิทธิพุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิ นาทิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัตเทนะโหตุเตชยมังคลังนาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัตเทนะโหตุเตชยมังคลังนาทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัตเทนะโหตุเตชยมังคลังยังกินจิรัตนังโลเกวิจติวิวิตังพุทธรัตนังพุทธัสสมังนาทิตัสมาโสติภวันตุเตยังกินจิรัตนังโลเกวิจติวิวิตังพุทธรัตนังธัมมัสมังนาทิตัสมาโสติภวันตุเต นักกินจิรัตนังโลเกวิจติวิวิตังพุทธรัตนังสังฆัสมังนาทิตัสมาโสติภวันตุเตพุทธังชยธัมมังชยสังฆังชยประสิทธิ นะเมตตาโยสุมาสุตรังวิทังยินดียะเอหิติโสภควานะโมพุทธายะนะมะนะอะนะอนะอะนะอะตะอะอุอุอะยุนะหิสุตังตุตังสุอะนะอะ นะอโสนะโมโสนะโมโสสุโสกจระสรหะมหาเชตัมปามาโสยะเห็นหน้ากูก็อยู่กันเอวังหันมหาสุระโสมปะนะยะเป็นไปนะฮะยะกูเอ๋ยและจะสีละข้างโอมสิทธิสวะโหมติดตินะเมตตาโมกรุณาพุทธรานิทายินดียะเอ็นโดใครเห็นหน้ากูจงเมตตาด้วยนะเอหิจิตังปิยังมะมะอาคชายะอาคชาหิพุทธังลิธิธัมมังลิธิสังฆังลิธิอิจะวิจิอุตสังมุโยหินโท มะอะอุสิวังโตมาจิตังวามุปังวาคันทังวาราชกุมารโลวาราชกุมารีวาอากมเหสีวาเทถีวาสมโนวาปรามโนวาอิทิวาปุริโสวาพันธิกาวาเอหิเอหิภูติตาหังปามิสตา เศรษฐีวาเศรษฐีวาเศรษฐีวิจิโยสิทธิปิ อา เศรษฐี